หวัดเชียงราย มีการจัดงานเสวนาทางวิชาการสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพ ในมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง ไร่แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายประสบเรียงเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย เปิดโครงการเสวนาทางวิชาการมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย ศิลปะพลิกฟื้น คืนประวัติศาสตร์สู่เชียงรายครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อขับเคลื่อนเมืองศิลปะของประเทศไทยสู่เวทีนานาชาติ ยกระดับความสามารถของเมืองและศิลปินของไทยที่ร่วมมือกับนานาชาติในการสร้างงานศิลปะ สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน การเสวนาเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเป็นเจ้าภาพ จัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ที่จะจัดขึ้นในเดือนธันวาคม ปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจัดกันไปยาวๆถึงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ภายในงานก็มีการเสวนาภายใต้หัวข้ออันธพาลเป็นงานศิลป์เชียงรายยกตำนาน และเสวนาภายใต้หัวข้อความลับอันซับซ้อนที่ซุกซ่อนในเชียงราย ยุคจารีตประวัติศาสตร์ ทางนี้จะจัดโครงการอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง เรื่องเปิดโลกเชียงราย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ที่โบราณสถานวัดป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ